เราจะพากันมาคุยกันถึงเรื่องเราใช้เมทัลชีทไปทั้งหมดกี่แผ่นใช้ขนาดไหนประเภทไหนแล้วก็พื้นที่ที่เราใช้มุงทั้งหมดเป็นพื้นที่ขนาดเท่าไหร่แล้วค่าแรงรวมปูรวมมุงทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ลูกค้าที่จะทำเนี่ยค่ะจะได้รู้ค่าแรงเบื้องต้นคร่าวๆนะคะเผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน กำลังอร่อยเลยอันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูของสวนเรานะคะ รสชาติหวานกรอบมากอันนี้ก็คือกินสดๆจากต้นได้เลย อร่อยมากก็วันนี้นะคะเราจะพากันมาคุยกันถึงเรื่องเมทัลชีทหลังคาเมทัลชีทนะคะที่เราใช้มุงหลังคามาพามาดูมาอัปเดตกันว่าเราใช้เมทัลชีทไปทั้งหมดกี่แผ่นเมทัลชีทที่เราใช้เนี่ยค่ะเราใช้ขนาดไหนประเภทไหนนะคะแล้วก็พื้นที่ที่เราใช้มุงทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ขนาดเท่าไหร่แล้วค่าแรงรวมปูรวมมุงทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ถ้าลูกค้าที่จะทำเนี่ยค่ะจะได้รู้ค่าแรงเบื้องต้นคร่าวๆนะคะเผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันค่ะ ก็นี้นะคะเราก็อยู่กับวิศวกรนะคะที่ควบคุมดูแลการสร้างบ้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวเราก็วันนี้นะคะเราก็จะมาขอความรู้จากวิศวกรกันว่าหลังคาที่เราใช้เนี่ยเป็นประเภทไหนแล้วทำไมต้องเลือกใช้หลังคาประเภทนี้นะคะแล้วงบประมาณในการทำทั้งหมดเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณทิวคะอันนี้ค่ะอยากจะทราบว่าทำไมเราจะต้องเลือกใช้หลังคาเมทัลชีทตัวนี้คะ
โอเค หลังคาเมทัลชีทเป็นหลังคาที่น้ำหนักเบาเพราะพอน้ำหนักเบามันจะทำให้โครงสร้างหลังคา มันก็จะประหยัดด้วยโครงสร้างหลังคาไม่ว่าจะเป็นพวกเสา มันก็จะเบาลงไปตามด้วยเพราะไม่ต้องรับน้ำหนักจำนวนเยอะ แล้วก็ไอตัวหลังคามันก็มีราคาที่ถูกด้วย
หลังคาเมทัลชีทเนี่ยมีกี่ประเภทคะแล้วทำไมเราถึงไม่เลือกแบบที่มันมี PU foam ที่กันความร้อนคะทำไมถึงเลือกเป็นแบบนี้
โอเคในลักษณะพื้นที่ตรงนี้เราดีไซน์ให้หลังคามันสูงโปร่งแล้ว แล้วก็ความร้อนเรามองว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ตัว PU เพราะว่ามันจะเพิ่มต้นทุนไปโดยใช้เหตุ ในพื้นที่เองมันก็จะมีร่มไม้เดี๋ยวเราดีไซน์ให้มันจัดจะมีการใช้สเปรย์น้ำในการที่จะช่วยระบายความร้อนอยู่แล้ว รวมไปถึงตัวกันสาดยื่นด้านข้างที่มีช่องระบายพอสมควรครับ
ทีนี้อยากจะทราบต่อว่าในส่วนของหลังคาเนี่ยค่ะเห็นมันมี2แบบมีแบบสั้นกับแบบยาวอันนี้ทำไมเราจะต้องมี2แบบคะแล้วเราเลือกใช้
อ๋อโอเค คือปกติเมทัลชีทมันผลิตจากเหล็กคอยเหล็กรูปพรรณที่เขาม้วนกันเป็นคอยเป็น roll อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะรีดออกมา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลารีดอ่ะเขาจะรีดด้วยลวดลายของเมทัลชีทลายประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นลายมาตรฐานของเมทัลชีททั่วไปก็จะได้เป็นลายประมาณนี้ ส่วนความยาวเขาก็สามารถรีดได้ยาวเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าเขาไม่สามารถขนส่งมาได้ เจ้าที่ผมเลือกใช้เขาสามารถขนส่งได้ยาวสุดประมาณสัก13 เมตรถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ13 เมตร แต่ว่าพื้นที่เราตั้งแต่หัวเสาจนถึง ใช้ชายคาเนี้ยมันประมาณ15 เมตร มันก็เลยจำเป็นต้องตัดที่ 13 เมตรก่อน แล้วค่อยใช้แผ่นตัวสั้นกว่ามาซ้อนกันเพื่อให้ได้ความยาวตามขนาด แต่ถ้าในบางพื้นที่หน้างานที่เขาใช้จำนวนเยอะเขาก็สามารถยกอุปกรณ์เครื่องจักรไปหน้างาน แล้วก็รีดกันหน้างานจะทำให้แผ่นมีความยาวได้มากขึ้น
โครงคร่าวๆอะค่ะ ที่ของเราที่ใช้เนี่ยค่ะ พื้นที่ขนาดหลังคากว้างคูณยาวอะค่ะ
พื้นที่ขนาดประมาณ 13.1 คูณ 15.5 โดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด ครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของหลังคาเมทัลชีททีเนี้ยค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ว่าเมื่อกี้แอบเห็นใบราคาสักครู่หนึ่งใบส่งของมีระบุว่าเคลือบอลู0
จุด35
ใช่ค่ะ
โอเค แผ่นเมทัลชีทนะครับ เวลาสั่งมันจะมีความหนาของตัวเหล็กก็คือตัวคอยที่เขาเอามาใช้รีด มันก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 0.2 กว่าไปถึง 0.4 0.5 แล้วแต่เจ้า ยิ่งหนาก็ยิ่งแข็งแรงครับไม่มีอะไร ยิ่งหนายิ่งหนักยิ่งหนายิ่งแพง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ความหนาประมาณเท่าไหร่ แต่ 0.35 นี่คือก็กลางๆ ไม่หนามากไป ไม่บางมากไปครับผม
หนาสุดเท่าไหร่คะของเมทัลชีท
หนาสุดที่นิยมใช้ทั่วไปประมาณ 0.4 0.5 ครับผม
แล้วถ้าต่ำสุดเท่าไหร่คะที่นำมาใช้ทำหลังคาบ้านได้
ถ้าจะมีเห็นก็ประมาณ 0.2 ประมาณ 0.27 0.28 ครับประมาณนี้
แล้วทำไมเราไม่เลือก 0.27 หรือ 0.28 คะ
มันก็จะพังง่าย มันยุบง่าย
ตัวหลังคาเมทัลชีทตัวนี้ค่ะก็คือประเภทเดียวกับเหล็กกัลวาไนซ์ไหมคะก็คือเคลือบกันสนิมไหม
ตัวหลังคาเมทัลชีทมันเป็นหลังคาที่เคลือบซิงค์อยู่แล้วคล้ายๆกัน มันจะมีทั้งแบบเคลือบมาแล้วแล้วก็ทำสีกับเคลือบมาแล้วไม่ได้ทำสีก็จะเห็นเป็นสีธรรมชาติของมันสีรูซิงค์
โอเคเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทางวิศวกรก็ได้ความรู้กันไปประมาณหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำหลังคาเมทัลชีทดีไหมวันนี้ก็ได้ความรู้ครอบคลุมเลยนะคะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่างบประมาณในการทำหลังคาทั้งหมดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 100,000 บาทนะคะรวมทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าสินค้านะคะ ค่าแรงช่างอะค่ะด้วยที่เป็นพื้นที่ต่างจังหวัดเนาะค่าแรงช่างที่เนี่ยก็จะไม่แพงก็จะตกอยู่ประมาณตารางเมตรละ250ถึง270 บาทไม่แพงเขาก็จะนับตามตารางเมตรเลยว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่ตารางเมตรอย่างพื้นที่เราตอนนี้ค่ะมัน13คูณ 15.5 ก็ตกประมาณ201ตารางเมตรคูณอยู่200ถ้าตีไป250 บาทต่อตารางเมตรก็จะตกประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะ 50,000 ต้นๆ ก็วันนี้นะคะก็ได้ความรู้เรื่องเมทัลชีทกันไปพอสมควรนะคะ จากวิศวกรก็อย่างเหตุผลที่วิศวกรแจ้งมานะคะ ว่าการที่เราเลือกใช้เมทัลชีทแบบเนี้ยหรือออกแบบแบบเนี้ยเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรามีทางลมโปร่งสบายอยู่แล้ว เราเลยไม่จำเป็นจะต้องบุผนังกันความร้อนเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ก็เน้นความโปร่งโล่งสบาย เท่านี้ก็เพียงพอนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณผู้ชมด้วยนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนในการทำบ้านก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเรานะคะ บางบ้านเนี่ยมีความร้อนสูง หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ต้องรับแดดเยอะๆ อันนี้ก็จะต้องเลือกใช้วัสดุอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่การใช้งานสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบกันไปเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าตอนหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามชมนะคะ หลายท่านบอกว่าหุยอยากเห็นตอนบ้านเสร็จแล้วเร็วๆจัง ชาก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ชาก็รอเหมือนกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> โอเคค่ะ เรามารอลุ้นไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าภาวนาให้พี่ช่างเนี่ยทำจนสำเร็จเสร็จสิ้น สู้ทุกฤดูฝนไปได้นะคะ ผ่านพ้นไปได้สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ